คุณประโยชน์ของ 8 โปรตีนจากพืชที่หลอมรวมคุณค่าไว้ในบั๊ดดี้โกถั่วเหลือง ไอโซเลตในถั่วเหลือง เป็นโปรตีนบริสุทธิ์ที่สร้างและซ่อมแซมเซลล์ในร่างกาย ถั่วลันเตา มีสารต้านอนุมูลอิสระและไฟเบอร์สูง ช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร ส่งเสริมสุขภาพลำไส้ ข้าวไรย์มีไฟเบอร์และมีคาร์โบไฮเดรตที่มีคุณภาพ ช่วยในเรื่องควบคุมน้ำหนัก และกระบวนการย่อยอาหาร เมล็ดอัลมอนด์ มีไขมันไม่อิ่มตัวสูง ที่มีประโยชน์ต่อการลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และส่งเสริมสุขภาพหัวใจ ถั่วดาวอินคา เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง มีไขมันไม่อิ่มตัว พร้อมด้วยกรดอะมิโน แร่ธาตุและวิตามินต่างๆ ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด มีส่วนส่งเสริมสุขภาพหัวใจ เมล็ดฟักทอง มีไฟเบอร์สูง ช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร ส่งเสริมสุขภาพลำไส้ ข้าวโอ๊ต ไฟเบอร์ที่มีในข้าวโอ๊ต ช่วยให้รู้สึกอิ่มตัวนานขึ้น และช่วยในกระบวนการควบคุมน้ำหนัก มันเทศหวานสีม่วง มีวิตามิน A C และ E ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน และมีปริมาณไฟเบอร์สูง ลดความดันเลือด บั๊ดดี้โก หลอมรวม 8 โปรตีนจากพืช ที่รวมคุณค่าไว้ครบ อิ่ม จบใน 1 ซอง